อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วม
ค่ะสำหรับ ผู้ใดบ่ทันได้โชคได้หมานนะคะรอซะก่อนค่ะรอจักหน่อยนะคะ บางเทื่อบางที่เฮาก็สิเบิกบุญบ่ทันได้การสะสมสร้างบุญก็สร้างอยู่เนาะค่ะแต่ว่าบางเทื่อบางที่มันก็บ่ได้ดังใจเฮา ค่ะอดใจรอจักหน่อยแต่ละผู้ก็รอมาโดนคือกันค่ะ ก็จะเป็นผลสำเร็จนะคะเฮ็ดทุกอย่างนะคะแม้แต่การร้องการรำนะคะผู้ลางคนก็สิว่าบ่ได้เกี่ยวกับสายงานผู้บ่แม่นค่ะ ค่ะการร้องการรำค่ะ ก็คือ วัฒนธรรมไทยของอีสานเฮานะคะสืบสานตำนานมา แล้วก็เป็นการรำถวายรำบวงสรวงก็ต้องใส่หมอร้องหมอลำก็ต้องใส่เสียงนะคะต้องใส่นางรำค่ะต้องมองให้ลึกซึ้ง ค่ะผู้ที่ว่าเออเป็นร่างจังซี่ถ้าเป็นร่างคือเป็นหาร้องหารำจังซี่นะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือ แม่ครู มีพรสวรรค์มาตั้งแต่ใดแต่ไรนะคะคือการแต่งเพลงหรือว่าการร้องการรำการเฮ็ดวงนะคะ การหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครู ได้เผชิญมาแต่ว่าก็บ่เป็นผลสำเร็จนะคะที่เป็นการร้องการรำมาหลายฟ้าหลายปีกันออกไปค่ะจนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะจนได้มาพ้อกับปู่จนปู่เพิ่นประทานโชคลาภให้ จากบ่มีหยังนะคะจากบ่มีหยัง ให้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคนะคะในการใช้ชีวิตทุกคนมีนะคะมีอดีตทุกคนทุกคนมีอดีตนะคะสิบ่มีผู้สวยหรูแต่แต่เกิดนะคะก็ต้องมีทุกข์มีโศกมีเศร้า ค่ะมีไห้แล้วก็มียิ้มนะคะ มีความสุขแล้วก็มีความทุกข์นะคะทุกคนมีแม่ครูให้กำลังใจแม่ครูขอยืนยันนะคะเป็นตัวแทนขององค์ปู่นะคะให้กำลังแรงใจสำหรับผู้ที่สู้งานผู้ที่ว่ามีโอกาสผู้ที่ว่าท่านใดโศกได้ลาภได้โศกได้หมานคือการเสี่ยงโศกขั้นโศกเข้ามาทางนี้บางเทื่อบางที่กับการค้าการขายบางเทื่อบางที่กับพรสวรรค์ในการร้องการรำคืออาจารย์สมจิตบัวทองนะคะค่ะเพิ่นมาในสายศิลปินค่ะแต่ว่าเพิ่นก็มีใจใส่ศรัทธา ทางพุทธศาสนาค่ะทางวัดทางว่าค่ะอายุอายุก็หลายฝ่าหลายปีมาแล้วอาจารย์สมจิตก็ได้ค่ะลองแต่น้อยจนเฒ่านะคะจะได้มาพอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะอันนี้คือถึงเวลาถึงเวลาปู่ให้มา ได้มารับใส่ปู่ สิเป็นเสียงเพลงเสียงล่ำนะคะแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างประกอบในหอปูนี่แหละค่ะอย่าพากันมองผิดนะคะบางสิ่งบางอย่างคนเฮาตีความหมายบ่คือกัน ผู้คิดดีผู้คิดบ่ดีนะคะเฮาสร้างแต่ความดีนะคะหอปูชีพขาปูตายังยืนหยัดอยู่แม่ครู่ก็ยังยืนหยัดอยู่แม่นแม่ครู่สิไปร้องไปล่ำคือจัง เอฟ ซี นี่แหละเนี่ยเพิ่นจ้างมาแล้วเนี่ย <laughs> แม่เตียงเพิ่นจ้างมาแล้วเพิ่นมีโชคมีลาภล้านแตกจังซี่นะคะ
ครับ
เพิ่นว่าอยากได้สมจิตบ่ท้อแม่ครู่ไปล่ำให้แด่ไปเหยียบอันทางบ้านให้แด่พันว่าไปจังซี่นะคะผู้เพิ่นศรัทธาได้เนี่ย ค่ะก็ได้ไปนะคะเพิ่นถอดตัวหรือว่าเพิ่นรับเชิญไปค่ะแม่ครู่ก็ได้ไปก็กลับมาหอปู่คือเก่าค่ะบ่เคยถิ่มหน้าที่หน้าที่แม่ครู่คือหยังคือรับใส่ปู่นะคะเพื่อจะได้เฮ็ดได้สร้างทางพุทธศาสนา ได้เงินได้คำมานี่แหละค่ะคือการเสี่ยงโชคเงินเทวดา เงินทำบุญแล้วก็เฮาทำบุญมาเฮาจังได๋บ่แม่นว่าคนเฮาอยู่ดีๆสิรวยไปเลยบ่แม่นนะคะเฮาต้องสู้กับชีวิตให้เพิ่นเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นเพิ่นจะพิจารณาเฮาเอง ถ้าว่าเฮาพูดจริงทำจริง พูดจริงทำจริงเฮ็ดจริงบ่เฮ็ดให้เห็นพร้อมทุกทุกจนแม่ครูบ่มีเงินเติมน้ำมันรถให้ขึ้นเบิ่งทุกคักๆยืมคนก็ทุกคักๆว่ายืมคนคนก็บ่ให้ <laughs> กันนี่ล่ะคือความทุกข์ให้ว่าอีหยังก็บ่ทอทุกข์เนาะค่ะ บัดนี้เวลาเฮามีนะคะมีตีนมีมือ ค่ะปู่เพิ่นประทานให้เฮาก็ได้เฮ็ดบุญสร้างบุญแบ่งกินแบ่งใส่แบ่งทานนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจะลงไปได้อยู่ได้นะแม่นบ่อาจารย์ อ่า คนล้มอย่าเฝ้าข้ามเนาะค่ะไม่ล้มข้ามได้ คนล้มอย่าเฝ้าข้ามเด้อค่ะเด้อ
ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึ่งนะครับ
มื้อนี้เฮาติดหนี้ มื้อหน้าเฮาอาจจะเป็นมหาเศรษฐีทุกคน
สาธุสาธุครับ
<laughs> ค่ะสาธุเนาะค่ะอ่าบางเที่ยบางที่พ่อแน่เลยอาจารย์ต่อเตนั่งซอกงอกอยู่เสียเนาะค่ะ นั่งแบบบ่เป็นตาเป็นมหาเศรษฐีไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย สิบเอ็ดจังเสียสิบเอ็ดจังเสียนะเยี่ยม กำลังสิบอก <laughs> กำลังสิว่าเพื่อเพื่ออาจารย์ต่อเตียนี่ล่ะเพิ่นนั่งซอกงอกสิ้นสิ้นหวังแล้วเพื่อนเพิ่นถือเมิดเมิดหัวว่าซั่นมีแต่ต่อเตนี่ล่ะว่าซั่น ต่อจริงใจนะคะ เพิ่นน้อยใจเพิ่นสิไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้งวดนี้แล้วกูเจ้าสิบเจ็ดคักๆแล้วว่าไปหยิบสองใบนะคะ ได้สิบสองล้านน่ะอะไรเทียมันก็พลิกชีวิตคนใดนะคะ นี่แหละอยู่ที่ใจเด้อค่ะเด้ออธิษฐานจิตเอา ค่ะเอามื้อนี้ คือจัดงานอย่างวันที่เจ็ดนะคะวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกแปด เอฟ ซี คนได้โศกได้ลาภได้โศกได้หมานด้วยแรงอธิษฐานนะคะแม่ครูกำลังสร้างองค์พระธาตุเจดีย์มหาเจดีย์นะคะ ค่ะที่วัดโพชุ่มกสิไปเฮ็ดต้นผ้าป่าวัดโพชุ่มวันที่สิบสองนะคะ สิบสองพฤษภาเร็วๆนี้วันที่สิบห้าพฤษภาอยู่วัดป่าบันมืดนะคะสร้างเจดีย์นะคะค่ะอันนี้ก็คือนี่ละมีแตบุญล้วนๆนะคะที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างไปสายบุญกับบ่เคยถิ่มกันสิเป็นแม่เตียงแม่จอยทีมงานผู้ใดก็นั่น <laughs> ขอนมัดใจขอนแก่น นั่นล่ะ
ครับรูปนี้ผู้เขียวด้วยเนาะ
เออ หลายผู้หลายคนพร้อมครับ
ผู้เบี้ยง
นกตาตาแม่ปัดนะคะพร้อมกับคู่กอบนะคะ เออมาดามหัวมาดามเตียงแม่แดง แล้วก็แม่เลี้ยงนะคะ ค่ะที่พ่อได้เอ่ยชื่อก็หลาย
มือแรกมีหยังครับแม่ครูมือแรกมีหยังครับ
เออ ท่าน เอฟ ซี ทางบ้านนำมือแรงก็มีอีกหลังจากรำถวายเรียบร้อยนะคะมื้อนี้ถามปูเบิ่งก่อนว่าปูสิ ให้ออกคลิปบ่นะคะเสียปู ค่ะแล้วก็มื้อแรงฉลองมีวงดนตรีค่ะ พบกับสมจิตบ่อทองสุดสุดเหลี่ยมยามยากมื้อแรง สิขอ ขั้นนั้นบ่ได้เตรียมสิขอปูมื้อนี้ล่ะว่าค่าน้ำหมูกับมันมาให้พวกมาไล่มันสิจักบาทเพิ่นว่า <laughs> ปูว่าบ่ยากดอกกับเก้าเกตนั่นเด้ล่ะอืมก็ลองเบิ่ง
ครับผม ครับหมู่บ้านหมู่บ้านนี่กับเขาสนั่นหวั่นไหวด้วยนะครับเนาะ
มื้อวานสนั่นหวั่นไหวนะคะแสนแตกแตกแล้วแตกอีก
ครับผม แสนแต่ <laughs> ครับผม
อ่า นั่นล่ะอ่ามื้อนี้เมื่อเมื่อนะคะผู้ใดมามาได้นะคะมาได้จะมีมงคลชัยกำลังเดินทางมากับกับมีหยังกับวีระเดชบ่
อ๋อครับ
เออวีระเดชเมื่อคืนเพิ่นหมาน
ไอ้ คุณอ่อนก็มาติ
กำลังเดินทางมา
อ่ะคุณอ่อนก็แม่นเดินทางมาบ่ครับ
เออออนิชาคำนกทุ่มนะคะพร้อมกับพร้อมกับมีหยังก็
ครับผม
อัน
ทิดจอยบ่
ที่จอยก็กำลังเดินทางมา
อ๋อครับผม
พร้อมกับผู้ใดเอียกับมัน กับมันก็ต่อยนั่นแหละ
อ๋อคุณวราครับคุณคุณวราครับ
คุณมาล่าเพิ่นสิมาเต้นให้ปู่บ่มื้อแลงบ่เต้นบ่ได้ บ่ใส่กระโปรงเหียนบ่ได้มื้อแลงสาวลำวงเด้อเนี่ย แต่ว่ามีตนหุ่นนะคะมีตนหุ่นผู้กลมหุ่นหลวนคือแม่ครูค่ะใส่สูทนะคะใส่แม่แม่เตียงมีบ่ล่ะกระโปรง
ผู้ใดผมมีชุดลำวงไปหาแต่แม่หอด
หาสูทลำวงเด้อมื้อแลงเด้อ เพิ่นอาจารย์มนตรีมนตรีอาจารย์มนตรีใส่ใส่ตามสบายได้เพิ่นสิให้เราเป่าแก้วกับมื้อแลง อ่าแต่ว่าต่อยจริงใจนี่ขั้นอยากได้รางวัลสิบ่ได้ใส่สูทบ่เนาะบ่ได้สิบ่ได้ใส่กระโปรงบ่นะ
ใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่ ต้องใส่
เออเอาว่าเอาว่า
ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อให้เด้อ
เพราะว่าเพราะว่าจะฉลองวันเกิด
ค่ะโอ้วันเกิดโอ้ แสดงว่าเป็นวันเกิดที่แอมแปะนะคะค่ะแอมแปะงามปู
วันที่สิบสิบพฤษภา
เออเพิ่นเกิดวันที่สิบเนาะค่ะ
แม่นบ่แม่
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นสิ
เบญเบญจเพสปีนี้ล่ะแม่ครู
เบญจเพสนั่นวะอาบันนี้ร่ำถวายปูนะคะ
มามวนเด้
บวงสรวงปู่อนันตนาคราชพร้อมกับญาร่ำถวายญานะคะ
อมาไป มาถวายเสียงสมาเด้อนะครับ เป็นดนตรีสดนะครับตอนแรกนะครับที่เวที สนาหอโพนะครับ ต่อไปเป็นการรับถวาย
อนันตา เสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งผ้าย่ำหอง ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงสูง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ประสูง
จักกล่าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นแสนนาน ก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้า อนันตาผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
ครับสำหรับอ่า เอฟ ซี ฝากมาร่วมบุญนะครับอ่าแอดยิมเฮ็ดต้นผ้าป่าให้นะครับ
สิมาลำหอบแก
พร้อมกับของแตงโม
ง
เอฟซีแตงโม
คารวะองค์นาคโต
เอฟซี อ่าของ อ่าน้องไอ้ครับผมอ่าเฮ็ดต้นผ้าป่าให้คนละต้นนะครับร่วม
ผู้ที่คอนบาดาล สืบนานมาแล้ว
ต้นร่วมครับผม
จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ่งคือหินแต่ ขอถวายกราบไหว้วันเจ้าให้ลำดู เป็นทูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามละคง ขอให้องค์นาคโต
ขอให้องค์นาคโต
เปิดปิดทางให้งามเจ
เปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวนลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่คารวะบูชาเป็นใบสีพระขวัญในพอนำคุ้มคำ
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาสีฟัน มาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ น้องนอบน้อมจอมทำองค์พอขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแผ่นไตตั้งบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องช่วยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจากอ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนโยย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายทิพย์เป็นกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังตึงก่อน
เพราะว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
น้องนอบน้อมจอมทำองค์ต่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแผ่นไตตั้งบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องช่วยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจากอ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนโยย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายทิพย์เป็นกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังตึงก่อน
ท่าพรท่ารำมันสวยงามครับผม สาธุสาธุไว้น้ำกัน ครับคุณวราได้มาหอดกวนโมแล้วครับหมอรำต่อยซ้อยจุ อ่าสวดๆนะครับ
ค่ะผ่านไปนะคะ บวงสรวงปู่อนันตนาคราชเป็นผลงานก่อนลำที่แม่ครูแต่งลำไหว เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองนะคะพร้อมกับลำถวายองค์เจ้าย่านะคะองค์เจ้าย่าเก่าเสียนนะคะที่พึ่งสร้างเสียที่วัดป่าสาสมบุญวรารามนะคะ อาวันนี้ลำไหวย่านะคะ จบแล้วเอาอดีตรักกุหลาบแดงนะคะ
ครับผม ครับเป็นผลงานเพลงนะครับแม่ครูแต่งขึ้นมารำถวายครับขอพรองค์เจ้ายานะครับเด้อ
ตำนานองค์นาคีราชินีวังบาดาลเจ้านางถูกเล่าขานเป็นตำนานหลายพันปีเป็นตำนานหลายพันปี รูปโฉมอันงดงามถูกเปรียบลำด้วยบารมี สร้างเหมือนสร้างความดีจนบัดนี้เป็นตำนานจนบัดนี้เป็นตำนานลูกหลานได้มากราบไหว้ขอลำถวายถวยให้เทวี สะสมบารมีลูกมาวันนี้อยากมาขอพรลูกมาวันนี้อยากมาขอพร พรพวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา อดีตหลังยังค้างคาลูกขอบูชาปู่ย่าให้พร
จับย่างเข้าไปแล้วย่างเข้าไปแล้ว
ลูกขอบูชาปู่ย่าให้พร กำได้ที่ผูกครองคนทางทองต้องขอขมา เมื่อนี้มาแล้วตากราบวันตาปู่ย่าคำเมืองกราบวันตาปู่ย่าคำเมือง ลูกขอลำถวายองค์เทพไทยทางวังบาดาล ด้วยสี มีปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานอยู่ชุ่มคืนเย็นให้ลูกหลานอยู่ชุ่มคืนเย็นตำนานเล่ากล่าวมาลูกศรัทธาก็สร้างความดี ได้เป็นเพื่อเป็นสักขีลูกหลานมีบุญได้มาเจอลูกหลานมีบุญได้มาเจอขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมีได้ทำใบสีสักการะบูชาได้ทำใบสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหว้ทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง สมเป็นองค์นางสร้างเมืองให้เลื่อเลืองด้วยบารมีให้เลื่อเลืองด้วยบารมี ขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมีได้ทำใบสีสักการะบูชาได้ทำใบสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหว้ ทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง สมเป็นองค์นางสร้างเมืองให้เลื่อเลืองด้วยบารมีให้เลื่อเลืองด้วยบารมี
อ่าสวัสดีนะครับ
ค่ะผ่านไปนะคะ ผ่านไปรำถวายปู่สองก่อนนะคะ อาวันนี้ขอฝาก
อดีตรักกุหลาบแดง
ค่ะผู้ขวัญสืบตำนาน
อยู่ในคู่กันสืบตำนานครับ
ค่ะ พร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองและก็มีเพลงใหม่มานำเสนอพร้อม
รักไม่ลืมนะครับถ้าถึงรักต้องลืมครับ
ถึงรัก ถึงรักต้องลืมนะคะเป็นเพลงหลอกแก่กันนะคะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับฝากไว้ด้วยครับ
อดีตรักกุหลาบแดงนะคะ
ครับมาฟังนะครับผลงานชุดใหม่นะครับของแม่ครูหอมหวนพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองครับ ขวัญสืบตำนานครับอดีตรักกุหลาบแดง
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว บอก